มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
สำแดงให้เห็น
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
วนเวียนจน
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่ง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
เสถียรสีถาน
วันนี้เรามีธรรมะ
วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นีคง
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งทุกสิ่ง
ความสุขโชคด
เข้าป่าดง
ี จะเป็นของเรา
ไปแห่งใดหลงบำเพ็ญ
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ยา
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
เวทนา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ของจาก
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ณทุกขติงคัจจติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่สุดยอดแห่งวันสำคัญเลยก็คือเป็นวันวิสาขบูชา ขึ้น15ค่ำเดือน7เป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ทรงประสูติใต้ต้นสาละในสวนลุมพินีวัน และพระองค์ก็ได้เปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราชาติใหม่ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว นี่เรียกว่าเป็นอาสภิวาจาเปล่งวาจาของ บุคคลผู้องอาจบุคคลผู้เป็นเอกมหาบุรุษของโลก ทรงตรัสรู้นะทรงตรัสรู้ที่ต้นศรีมหาโพธิ์ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ตรัสรู้อริยสัจสี่หลังจากที่ทรงบำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลาถึง6ปีด้วยกัน ทดลองทดสอบ วิธีการต่างๆที่จะนำพระองค์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ก็มาพบอยู่ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยการตรัสรู้หลักอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการกล่าวคือความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แล้วก็ตรัสรู้ ทางดับทุกข์เหล่านี้แล้ว ก็หมดสิ้นกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวง เป็นพระอรหันต์เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ และก็มี พระนามอีกหลายๆพระนามที่ได้รับการกล่าวขานณ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี่แหละเป็นห้องทดลองของพระองค์พระองค์ได้ตรัสรู้ ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เดือน7นะปีไหนเป็นปีอธิกมาสก็จะเป็นเดือน7ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานใต้ต้นสาลาคู่ สวนสารวันเมืองกุสินารา และทรง ฝากปัจฉิมโอวาท ให้เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตว่า ขยะวยาสมาสังขาราปมาเทนะสัมปาเทถะ ชีวิตและสังขารมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เรียกว่าแม้จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็ยังตรัสฝากโอวาทครั้งสุดท้ายให้เราทั้งหลายเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เรียกว่าเมื่อวันสำคัญเช่นนี้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็ต้องมาสักการะกราบไหว้บูชา พระพุทธองค์ผู้เป็นพระบรมศาสดา ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบตนไว้ในศีลธรรมอันดีงาม ละเว้นข้อที่พระองค์ทรงห้ามทำตามข้อที่พระองค์ทรงอนุญาต มาปฏิบัติบูชากันดีไหม เพื่อเพิ่มบุญเพิ่มบารมีให้กับตัวเราเอง พระพุทธองค์ตรัสว่าการปฏิบัติบูชาเนี่ยจะนำพาศาสนาพระองค์ให้ ยั่งยืนนานให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ คือปฏิบัติบูชาคือทำอะไรคือการบูชาด้วยการปฏิบัติตาม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ วันนี้เป็นวันพระด้วยแล้วก็มารักษาศีล8กันศีลอุโบสถกันจะดีไหม นะเคยรักษาศีล5มาแล้วเพิ่มเข้าไปอีกสัก3ข้อ นะงดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลนะก็จะเป็นการดูแลสุขภาพเรา ให้เบาให้ดีให้มีสุขภาพดีอีกด้วย งดเว้นสักมื้อหนึ่งนะ กินมาตั้งหลายวันหลายครั้งแล้วบางคนกินวันหนึ่งหลายๆมื้อเสียด้วย นะเราก็มาลดอาหารทำให้สุขภาพดีนะ อย่างหลวงตานี่ก็ฉันวันละ2มื้อบางวันก็มื้อเดียวโอ้ร่างกายแข็งแรงดี ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมาก พระอรหันต์เถระเจ้าทั้งหลายท่านทานน้อยๆนะฉันน้อยๆอายุยืนทุกองค์เลยนะพระอรหันต์ทั้งหลาย เรามาปฏิบัติมาเจริญรอยตามพระอรหันตเถระเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย งดเว้นจากการประดับตกแต่งการร้องรำทำเพลงไม่ฟังเพลงสักวันหนึ่ง เอาวันหนึ่งหรือถ้าทำได้ดีแล้วก็ทำดีตลอดไปนะวันนี้คืนนี้นะนอนบนที่นอนธรรมดาไม่นอนบนฟูกบนอะไรที่นุ่มๆล่ะนะนอนบนที่อะไรมันฟูกสูงๆนี่ เรียกว่ามันทำให้ปวดหลังนะหลวงตานอนเนี่ยปวดหลังเคยไปพักที่ โรงแรมไปประชุมไปสัมมนาเขาให้พักที่โรงแรมปวดหลัง สู้นอนเสื่อไม่ได้นอนเสื่อธรรมดานอนพื้นธรรมดานี่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพอถึงวันศีลวันพระเนี่ยพระองค์จะ สมาทานศีลอุโบสถนะรักษาศีลอุโบสถนอนบนไม้กระดานเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีให้กับพระสงฆ์นิกรทั้งหลายเพราะฉะนั้น วันสำคัญวันวิสาขบูชาเนี่ยเวียนมาบรรจบครบรอบวาระอีกวาระหนึ่งเอาปฏิบัติอย่างจริงจังปฏิบัติบูชาเพื่อจะได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนนานต่อไป จะปฏิบัติตามหลักอะไรล่ะดีหลวงตาปฏิบัติตามหลักทานบำเพ็ญทานกำจัดความโลภรักษาศีลรักษาอุโบสถศีลกำจัดความโกรธเพิ่มบุญเพิ่มบารมี และก็เจริญภาวนาอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองสักวันหนึ่งอยู่กับตัวเองคืออยู่กับจิตกับใจตัวเองสำรวจตัวเองพูดกับตัวเองสำรวจดูว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เราก็ปรับปรุงแก้ไขใหม่เตรียมจิตเตรียมใจใหม่เพื่อชีวิตที่สดใสในวันข้างหน้าต่อไปเนี่ยอยู่กับตัวเองตัวเองคือตัวที่ไม่มีกิเลสไม่มีเครื่องเศร้าหมอง มีแต่ความสงบนะมีแต่ความสงบเย็นนี่แหละคือตัวเองที่แท้จริง ตัวเองที่แท้จริงนี่เป็นตัวที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์เป็นตัวที่ไม่มีกิเลสมาปะปนมาเป็นข้าศึก เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองสักวันหนึ่งทำจิตใจให้สะอาดสว่างสงบนะอยู่กับอารมณ์อยู่กับอารมณ์เดียว คืออารมณ์พุทโธพุทโธหายใจเข้า หายใจออกพุทหายใจเข้าโธหายใจออกอยู่กับลมหายใจดูสิ ใจเราจะได้อยู่นิ่งๆบ้างไม่วุ่นวายไม่ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆไม่สูงไม่ต่ำอยู่กับอารมณ์พุทโธพุทโธนี่ทั้งวันทั้งวันจะเป็นอย่างไรใจเราก็จะสงบร่มเย็นนะหลวงตาว่าเพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดหมดจดผ่องใส เพื่อจะได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาของเราแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจให้กิเลสมันเบาบางนี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติบูชากันด้วยการบำเพ็ญทานบำเพ็ญทานทำบุญตักบาตรอยู่แล้ว แต่ว่าก็บำเพ็ญให้มันเป็นเพื่อกำจัดกิเลสจริงๆรักษาศีลเจริญภาวนานะอโลโพทานเหตุนะบำเพ็ญทานเพื่อกำจัดความโลภอโทโสศีลเหตุรักษาศีลโดยเฉพาะรักษาอุโบสถศีลกันนะวันนี้นะเพื่อกำจัดความโกรธ โมโห ภาวนาเหตุเจริญภาวนาอยู่กับตัวเองค้นหาตัวเองให้เจอวันนี้นะปฏิบัติบูชาก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นผู้บูชาพระพุทธองค์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นในวันวิสาขบูชาวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันสำคัญก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายอยู่กับตัวเองให้เห็นความสะอาดสว่างสงบที่เกิดขึ้นในจิตในใจของตัวเองชีวิตของเราก็จะอยู่ดีมีสุขสงบร่มเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร